ตามข่าวเที่ยงช่วงที่สองกันนะคะ ช่วงนี้เราไปดูภารกิจนายกรัฐมนตรีแล้วก็ประเด็นการเมืองอื่นๆกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราไปติดตามการประชุมคณะกรรมการประสานและสนับสนุนงานโครงการหลวงนะคะ ที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีนะคะชื่นชมผลการดำเนินงานของโครงการหลวง และตั้งคณะทำงานสนับสนุนการขยายผลงานโครงการหลวงนะคะ พร้อมกำชับให้ปฏิบัติหน้าที่แบบบูรณาการร่วมกัน โดยเน้นแบบประชาชนเป็นหลักนะคะ เราไปติดตามรายงานสดนะคะ จากคุณสุพัฒน์เหล่ากมลรายงานสดจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เชิญค่ะ
ได้เดินทางมาร่วมประชุมคณะกรรมการสนับสนุนและส่งเสริมงานโครงการหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับผลผลิตของโครงการหลวงที่สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับราษฎรบนพื้นที่สูงครับ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประสานงานและสนับสนุนงานโครงการหลวงครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ห้องประชุมสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ตำบลแม่งอน อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้ประชุมร่วมกับหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนี ประธานมูลนิธิโครงการหลวง และคณะกรรมการซึ่งประกอบด้วยรัฐมนตรี ปลัดกระทรวง ผู้บริหารของส่วนราชการ มหาวิทยาลัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยได้รับฟังผลสำเร็จของการดำเนินงานโครงการหลวง โดยเฉพาะในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สามารถทำรายได้ถึง เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท ทั้งจากการขายผลผลิตพืชผักเมืองหนาว ไม้ดอก ผลผลิตแปรรูป รวมถึงการท่องเที่ยว นายกรัฐมนตรีได้พิจารณายุทธศาสตร์แผนงาน และคำของงบประมาณของหน่วยงานต่างๆ ที่สนับสนุนโครงการหลวง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมอบให้สำนักงบประมาณรับไปพิจารณาให้การสนับสนุนตามความเหมาะสม โดยมุ่งเป้าการพัฒนาพื้นที่และคนเป็นศูนย์กลาง ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่มีหน่วยงานมาสนับสนุนงานโครงการหลวงเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความคล่องตัว จึงเห็นควรปรับอำนาจหน้าที่ของคณะทำงาน และมอบให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้ลงนามในคำสั่ง แต่งตั้งคณะทำงานดังกล่าว และขอให้คณะทำงานในพื้นที่ตั้งใจร่วมกันปฏิบัติงานแบบบูรณาการ โดยยึดพื้นที่และประชาชนเป็นที่ตั้ง ให้สมเกียรติที่ได้มาช่วยงานสนับสนุนโครงการหลวง นายกรัฐมนตรีนะครับได้ขอให้หน่วยงานต่างๆนั้นสนับสนุนงานของโครงการหลวงเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อให้การดำเนินงานนั้นเป็นไปด้วยความคล่องตัว ทีมข่าว เอ็น บี ที เชียงใหม่รายงานจากสถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ขอบคุณคุณสุพัฒน์เหล่ากมลนะคะ รายงานสดจากอำเภอฝางจังหวัดเชียง